FC ภูเก็ตครับ งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 6 ครับ 361 นะครับ 1661 ครับ ให้บนลงล่างนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งก็มานะครับ บนออก 706 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 มกราคม 2569 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ บนเม็ดเดียวครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผมเนาะ กดไลค์ กดแชร์ครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับ มาดูเลขล่างของ FC ภูเก็ตก่อนดีกว่าครับ เลขล่างของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ ได้ 3 ครับ ออก 63 ครับ ได้ 3 ครับ ออก 31 ครับ ได้ 8 ครับ ออก 58 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 77 ครับ ได้ 6 ครับ ออก 61 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 87 ครับ ได้ 3 ครับ ออก 37 ครับ ได้ 2 ครับ ออก 22 ครับ ได้ 5 ครับ ออก 52 ครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะ ให้ 3 ครับ 3993 นะครับ เลขออกล่าง 16 ครับ ไม่เข้านะครับ งวดนี้นะครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ ได้ 0 ครับ 0990 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นเลขบนของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะ เลขบนของ FC ภูเก็ตนะครับ เลขบนงวดที่แล้วให้มา 6 ครับผมเนาะ นี่ครับ ให้มา 6 ครับ 6 มานะครับ เลขออกครับ 706 ล่างออก 16 ครับ นี่ครับ เพิ่นให้มา 361 ครับผมเนาะ 36 61 31 ครับผม ตัดเลน 2 ตัว นี่ครับ ให้บนลงล่างนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งมาอยู่นะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับผม FC ภูเก็ต เราจะมาเน้นย้ำของเลขปานีครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะว่า พหัส <coughs> อย่าลืมตามเลขป้านีให้นะ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นครับผมเนาะ เลขป้านีนะครับ เลขป้านี แป๊บหนึ่งครับผม หาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เลขป้านีใช่ไหม เลขป้านีโอเคครับผมเนาะ เจอแล้วครับเลขป้านีครับ เลขป้านีนะครับงวดนี้ให้มาครับ 6 7 9 0 3 4ครับ 6 7 9 0 3 4ครับ นี่ครับ เลขป้านีนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะสำหรับเลขป้านีนะครับ <coughs> คลิปนี้เป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะ FC ภูเก็ตนะครับ เราจะมีข่าวมาแจ้ง FC ทางช่องครับผมเนาะ แจ้งข่าวจากเลขวิ่งนครปฐมนะครับ นี่ครับแจ้งข่าวครับผม งวดที่แล้วเพิ่นให้7มาออก706ครับ งวดนี้ให้3มาครับเนาะแจ้งข่าวเลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมนะครับผมเนาะ เพิ่นว่าโค้งสุดท้ายครับผมเช้าวันเลขออกนะครับผมเนาะจะฟันธงให้เม็ดเดียวนะครับจะฟันธงให้เม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขของเพื่อนเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ นี่ครับ ไหมาหนึ่งงวดงวดแรกกับเขาบนล่างครับออก145ล่าง37งวดที่2บ่เขาครับผม งวดที่3กับหา995ครับผมเนาะ งวดที่4กับไหมาครับผมเนาะนี่ครับ เขาบนล่างครับ6006และการ1661ครับ เพราะว่าเป็นบนล่างกลับด้วยนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับให้มาครับผมนี่ครับ96 97 98 86 87 88นะนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นแจ้งเขามาว่าพหัส เช้าวันเลขออกนะ เลขลับนครปฐมหรือว่าเลขของเพื่อนพี่นะเขาจะฟันธงให้เม็ดเดียวนะ นี่ครับ ให้ FC ทางช่อง ล่อมือเลขออกครับผมเนาะ จะฟันธงให้เม็ดเดียวครับ มาครับผม ถ้า FC ทางช่องครับมาดู เลขของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับหลังจากลงชุดล่างแล้วครับผมเนาะมือนี้ครับจะมาลงชุดบนให้ FC ทางช่องครับ มาลงชุดบนนะครับผมเนาะหลังจากลงชุดล่างครับผม ล่างไหมาครับผมนี่ครับ ให้0 0 9 9 0เม็ดเดียวครับ ล่างนะครับ โอเค ส่วนชุดบนนะครับชุดบนของ FC ภูเก็ตนะครับมาครับผม ที่ไหนอากาศหนาวบ้างเนาะครับผมเนาะ บ้านผมก็หนาวมากประมาณ 1 สัปดาห์ครับผมเนาะ หนาวมาแล้วครับ 1 สัปดาห์แล้วครับผมเนาะ หรือว่า 6-7 มื้อแล้วครับ FC ภูเก็ตครับ เพิ่นให้มาบ่หลายตัวครับผมเนาะ ให้มาชุด 3 ตัวเม็ดเดียวแล้วก็ตัดเลนแค่นั้นครับผมเนาะ ก็ถือว่าหน่อยคู่มากครับผม ล่างก็เม็ดเดียวนะครับ 0990 นะครับ ล่างตัวเดียว 0990 นะครับ บนนะครับ บน เด่นที่ 7 ครับ บนครับ เด่นที่ 7 นะครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ ก็คือครับ 079 ครับ นี่ครับ <coughs> 079 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ มี 07 79 ครับ แล้วก็ 09 นะครับผมเนาะ นี่ครับ 079 เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 17/1/69 ครับ <coughs> มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับเลขของ FC ภูเก็ตนะครับ ชุดบนลงไปแล้ว มาแคปหน้าจอชุดล่างดีกว่าครับ ไม่ใช่ ชุดล่างลงไปแล้วครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอชุดบนดีกว่าครับ มา บนเม็ดเดียวนะครับ สำหรับของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็ให้มาครับผมเนาะ นี่ครับ 361 เด่นที่ 6 ครับ นี่ครับ 1661 ให้บนออกล่างครับผมเนาะ อ่ะ โอเคครับ <coughs> งวดนี้ให้มาบนเด่นที่ 7 ครับ 079 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 07 79 แล้วก็ 09 ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับผมเนาะ อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ